Go go
มึงเอาลงเลย
แข็งเด้มันหล่อเล่นนะมึงเด้
เคต้องหาเจ้าเคต้องหาเรา
อ่า
มันหล่อเล่นนะมึงเด้
ฮ่า
โอเค
เออ
ไม่
เฮ้ย
ไม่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 
อย่ายิกอย่ายิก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 มึงอย่ายิกยิกยิก
Sorry
Champion of champion
มึงอย่ายิกสิ
มัน
มือ
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
มัน
มือมึงเลื่อน อ่ะ
โอ้ยเกือบตายแล้วเอาใหม่
โอเค
หักข้อมือไปก่อนหักข้อมือไปก่อน
หักลงไปเลย
อย่าหักอย่าหักมันบ่แฟร์มันบ่แฟร์
หักไป
มาหักไปเลย
โย่ อย่าหักอย่าหักมันบ่แฟร์
บอลเลยดูสิ
อึบ อึบ
หักไปลงไปเนี่ยหักลงไปเนี่ยหักลงไปเนี่ย
อึบ อึบ กำนันจะตาย
เล่นเหล้าได้ลอยหนึ่ง
ถ้าเป็นนักมวยเยอรมันเลย
เอ้ย ไอ้เราไว้รุ่นนะ
แมนบอกแล้วคุย
ถ้าเป็นนักมวยเยอรมันเลย
ไหวเปล่าไอ้เบ้ เฮ้ยอย่ายิกอย่ายิก
จับไปจับไปเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับไปจับไป
เฮ้ยเฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่า
เอ้ยทำนั่นได้เก่งไปก่อนเก่งไปก่อน
หักมือลงหักมือลง
ไป
มือไป
ไหวไหมไหวไหม
ว่ากูเมื่อย
หักมือหักมือ
ไปไปไป
หน้าตา
ไปไปไทย and
บ้าเอ้ย
ไทย and
เบิดกันเบิดกัน
เยอรมัน ไทย and เยอรมันเด้
เราก็เบิร์แล้วจัดเลยจัด เลย
go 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 ไทย go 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 โอ้โอ้
เก่ง นั่น
เฮ้ย
บ้าเอ้ย
สู้เยอรมันได้ไหม
เบิดแล้ว
หักมือไป
มันงอแขนเลย
ไทย go go
มึงงอขึ้นตีอีกว่ะ
ฮะ
งอหักข้อหักข้อ
ฮะ เอาไหวไหมไหว
หักเบิดของมือมัน
แชมเปี้ยนเอาแชมเปี้ยน
หัก หักเปรียบ
อ่ะ
โก้
go ไป
หักไปเลยหัก
ผ่านไปครับผ่านไปผ่านไป
งอเกิด
มันงอลงไปเลย
เมื่อย
มันงอมาได้เดี๋ยวแขน
ผ่านไปเกือบ 1 นาทีแล้ว
ข้อ
ไทยสู้ไหมไทยสู้ไหม ไทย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  and เยอรมันเนี่ย
มักเรา
จับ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 เพื่อน
กูจะบอกว่าเป็นนักมวยเก่าเด้อ
จะเบิดจะเบิด
ว่าขันตรงที่พวกเพื่อนเอาเขาลง
เยอรมัน boxing
เยอรมัน ไหวไหม
โอ้ย Thailand boxing นี่อะไรวะ
เฮ้ย
หาด
บอกเขาไปเจ็บบอกเขาอยู่บ่
ไอ้มาไทยไฟเพื่อนก็ได้
เฮ้ย ไหวไหม
กันมึงมือหน่อย
โอ้โหไทย and เยอรมันนี่เสมอเสมอ
Excellent excellent
กันว่ามึงมือหน่อยกูไม่ยังนี่
โอ้สุดยอดเลย
โอ้สุดยอดครับไทย and เยอรมันไทย and เยอรมัน speak มาร์ค name มาร์คครับ name มาร์ค
อ้าวไม่เกี่ยวเลย
very good ประมาณ
What is the second time?
ถึงกับหอบเลย
ครับผม โอเต้ครับมาครับ
เละ
โปครับ
แพ้อยู่คนเดียว
บอกเขาแน่บอกเตะแพ้โปเต้แพ้นะครับโปเต้แพ้ไอ้เหี้ยแพ้ครับ
โอ้แพ้ไปไหนได้2-1เนี่ยบางหนึ่ง
โอ้ยขนาด
ปเตะตัดกำลังเรา
โอเคแต่กำลังเราเซอร์เว้ย
บอกมาเลย
แพ้นอนเลยดิ
สนุกสนุก
สนุก
คร
วันนี้สันุกครับ
บ สบายสบาย
ว้าเรา
หมดแห้งอยู่กัน
เมื่อยไหนเมื่อยไหน
ฮัลโหล ครับผม
ครับผมจบการรายงานแล้วตอนนี้ครับผม
เขาอยู่ครับ อยู่